พ่อ วันที่25นี่24 25นี่เอาเงินให้เจ๊930นะเจ๊จะไปปลดหนี้ไอ้บูโร
มึงไปสร้างปัญหาแล้วก็มึงจะไม่ต้องนั่งขอ
มันของเงินติดล้อ
นะ
เขาจะได้ส่งใบเอกสารมาปลดเครดิตบูโรให้
ทีหลังทำ
ได้ไปทำงานทำมาหากินได้
ทีหลังทำอะไรไอ้คิด900จบไหม
930 บาทน่ะ
กูจะได้ไปหายืมให้ขี่มอไซค์ไปนะ
มันเป็นของเครดิตบูโรมันเป็นของเงินติดล้อมันไม่ใช่ของไอ้
เครดิตอะไรกูไม่รู้กูไม่รับรู้แต่ถ้ากูหาให้มึงได้มึงก็ต้องจบ แค่นั้นแหละ นะไม่ต้องมานั่งอธิบายพอแล้วจบ
ยังไง ฟัง พ่อฟัง
ทำไม
พ่อซื้อรถให้เจ๊กเวฟใช่ไหมขาวแดง1 คัน แล้วพ่อไม่ให้ค่าน้ำมันพ่อไม่ให้ค่าข้าว
โอ้ แล้วมึงบอกว่ามึงจะไปทำหากิน
แล้วพ่อให้เจ๊ไปหาเงิน และเจ๊ก็ไปทำงาน
นะทำกินไม่ได้มึงจะมาวายพอแค่นั้นแหละจบ
เจ๊ก็เอาเงินไปเข้าเงินติดล้อ
แล้วไปออกคันใหญ่ๆไปขี่
อันนี้มันของเงินติดล้อ
นั่นแหละแค่นั้นพอ
มันยังมีของไอ้นี่สำมิดอีก
กูจบมึงแค่นั้น
เจ๊ไปซื้ออีกคันหนึ่งออกมา
นั่นแหละ มิฉะนั้นก็จบแค่นี้กูพูดกับมึงคำเดียว
แต่พ่อพูดไม่รู้เรื่อง เจ๊บอกดีๆพ่อก็บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงอยู่นั่น
นะ
โวยวายขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็ไปหาเอาตำรวจมาล็อกเจ๊กอีก
พอ
เจ๊พูดกับพ่อไม่รู้กี่รอบแล้วจะเอาเงินไปใช้เขาเครดิตบูโรมันได้ปลด
แค่นั้นใช่ไหม ถ้า
แล้วพ่อมายึกยักยึกยักดึงอยู่นั่นแหละ
แค่นั้นจบมึงก็กลับไป นะ
มีปัญหาอะไรมากมายนัก
กูจะพักผ่อน ไป กูจะพักผ่อน นะ ไม่ใช่มาพูดแล้วจะเอาเดี๋ยวนี้ นะกูให้มึงแน่ แต่มึงต้องจบ นะ ไม่ใช่ วันๆ จะมามีแต่เงินแต่เงิน คนจะตายอยู่แล้ว มึงยังไปขู่ไปเข็ญเขาเนี่ย นะ พอแค่นั้นแหละ จบ
จะได้ไปทำมาหากินสักที วุ่นวายมานั่งล็อกมานั่งกักขังอยู่ได้
ใครขังมึง
มานั่งดึงไว้อยู่ได้ ให้ไม่มีงานทำ ให้มีเงินอยู่ได้
ไป จบแล้ว กูคุยกับมึงแค่นั้น กูไม่พูดมากกับมึงหรอก นะ
ทำงานอยู่ดีๆ ก็ไปทำให้
ไป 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 ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะ กูฟัง
แทนที่จะได้มีชีวิตปกติ เอากูไปเข้าอยู่วัดท่าพุนู่น ยาก็ไม่ได้เสพ เหล้าก็ไม่ได้แดก
ไป ไป
ปีนี้เข้าปี 26 แล้วนะ กี่ปีแล้ว
ไป ไม่ต้องมานั่งอัดคลิปกูหรอก ไม่ใช่ประโยชน์
คนจะไปทำมาหาแดก ทำมาหาแดกไม่ได้เลย
นะ
กับข้าวกับปลา หุงข้งหุงข้าว ก็บอกให้หุงดีๆ ล้างให้มันสะอาดสะอาด เอากับข้าวอะไรมาก็ไม่รู้
ฮะ มึงหุงกินมึงคนเดียว มึงไม่หุงกินไม่ได้เหรอ มึงก็หุงกินของมึงสิ
กินเข้าไปนี่ผื่นคันเต็มตัวเลย
ไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงเนี่ย มึงหุงกินน่ะ นะ
คนไม่กินไม่กินก็มาบีบบังคับให้กินอยู่ได้
ใครเขาจะไปบอกมึงกิน กูหุงกินของกูเนี่ย ก็จบแล้ว
หุงขึ้นมาใหม่พ่อก็ด่าอีก แม่ก็ด่าอีก
มึงหุงกินมึงก็ต้องกิน หุงแล้วมึงก็หุงทิ้ง
ชอบให้ขึ้นเสียง